สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับ วันนี้วันพุธที่ 17 มกราคม 2566 นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามา recap แผนวันจันทร์กันก่อนละกันเนาะนะครับแผนวันจันทร์เรานะครับที่ให้ buy ไว้เนาะซึ่งจะเห็นว่าในเพจไหมอ่ะส่งสัญญาณว่าให้ buy ด้วยที่ 11 71.22 71.23 นะครับราคาปรับตัว action ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงมาเนาะปรับตัว action ไป2 pip นะครับ2 pip ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงกันต่อได้บ้างนะครับ และจุดที่ราคาผลักดันลงมาคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไมค์ขออนุญาตเคลียร์แผนเก่าก่อนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเลยก็คือปัจจุบันราคาเขาพยายามปรับตัวขึ้นเนาะแต่ว่ายังไม่มีแรงนะครับเขาก็จะเกิดการบีบตัวพักตัวเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยแหละครับใน time frame day นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ frame day เราดูการปิดแท่งนะครับ การปิดแท่งของ time frame day เมื่อวานนะมีการปิดแท่งเนื้อเทียนต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าด้วยนะครับเลยทำให้มีโอกาสที่ราคาน้ำมันในวันนี้นะครับจะปรับตัวลงได้ต่อนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าสามารถปรับตัวลงได้ต่อถึงไหนนะครับ เดี๋ยวไม้จะพาไปดูนะครับ จุดที่ไม้มองไว้นะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะมีสัดส่วนของการ harmonic อยู่นิดหน่อยนะครับ จะอยู่ที่ราคา 65.35 นะครับ อันนี้ในส่วนของ time frame day เลยนะครับ ในส่วนของ time frame day ถ้าปรับตัวลงมานะครับ ชนะแนวเดิมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารอ buy กันตรงนี้นะครับ ก็คือ 65.35 เนาะจะเป็นจุดที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรด buy กันนะครับ แล้ว demand zone supply zone มีตรงไหนบ้างล่ะ ตอนนี้ครับบอกเลยว่า demand zone supply zone ยังเป็นกรอบราคาเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาน้องเขายังวิ่งอยู่ในกรอบราคาเดิมไม่ไปไหนเนาะ ไม่มีการสร้างโซนอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วน drop มาใน time frame H4 จะเห็นว่าปัจจุบันนะครับ ราคายังคงติดอยู่ใน drop base rally นะณจุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังคงมีลู่วิ่งหรือว่าเส้นประคองเทรนของเราอยู่นะครับ ซึ่งจุดเนี้ยถ้าถามตามตรงเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีโครงสร้างอะไรที่ชัดเจนเนาะ แต่ว่าจะมี supply zone ตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดที่เห็นใกล้ที่สุดนะครับ ใกล้ที่สุดก็คือ supply zone ตรงนี้นะครับ ถ้าราคาปรับตัวขึ้นมานะครับ ก็มีโอกาสนะที่จะเป็นภาพนี้แล้วเราจะได้พิจารณาเข้าเทรด sell สั้นๆนะครับ เน้นย้ำว่าสั้นๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน time frame H4 เขายังวิ่งอยู่ในลู่ประคองเทรนทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เนาะนะครับ หรือว่านะครับถ้าใน time frame H4 นะครับ การปรับตัวขึ้นของเขามีการสร้าง rally base rally หรือว่า demand zone นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะได้พิจารณาเข้าเทรด buy ตามโครงสร้างของ time frame H4 เนาะนะครับ ส่วน demand zone นะครับไมค์ก็ยังเห็นแค่จุดเดียวก็คือตรงนี้นะครับ เป็นกรอบ demand zone ตรงนี้นะครับ ซึ่งกรอบ demand zone จะอยู่ที่ 70.97 ถึง 71.47 เนาะนะครับ เดี๋ยวถ้าราคาปรับตัวลงมานะจุดนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันดูอีกทีนึง หรือว่าเดี๋ยวไมค์อาจจะมีอัปเดตตามในเพจนี่แหละครับว่าถึงจุดไหนแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับมุมมองน้ำมันนะครับใน time frame H4 เนาะส่วน Supply ใน Time Frame H4 ที่เห็นปัจจุบันตอนนี้ไหมยังไม่เห็นจุดไหนที่ชัดเจนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูการปรับตัวของราคาก่อนละกันเนาะนะครับ ตรงนี้ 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 จริงๆแล้วราคาไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ 71.24 นะครับ 71.24 เป็นจุดที่ราคาไม่ควรหลุดเนาะนะครับ ซึ่งถ้าราคาปรับตัวมาถึง 71.24 นะครับ เดี๋ยวไม้ตั้ง alert ไว้นะครับ การที่ราคาปรับตัวมาถึง 71.24 แล้วนะครับ มีสัญญาณการกลับตัวหรือว่า bullish classic divergence ของ time frame M5 M15 อะไรเงี้ยครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่สามารถพิจารณาเข้าเทรด buy ได้นะครับ แล้วก็เมื่อวานมีส่งแผน Telegram นะครับ มีส่งแผน Telegram 1 จุดทำไมไม้ถึงให้ลดเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวไม้จะพาไปดูเนาะนะครับ ใน time frame เล็กนะครับ ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ drop มาใน time frame H1 นะครับ ไม้เห็นว่าจุดนี้นะครับ จุดนี้มันเป็น QM นะครับ มันเป็น QM 1 จุดเนาะ แล้วก็เป็นแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ มี demand zone rally base rally เป็นแนวรับแนวต้านอะไรครบเลยนะครับ แต่ว่าที่ไม้ให้ลดเสี่ยงเพราะว่าราคานะครับ มันถึงสัดส่วนย่อนะครับ มันถึงสัดส่วนย่อของ time frame H1 นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถกางดูได้เลยว่าจุดไหนเราจะเข้าแบบลดเสี่ยง หรือว่าจุดไหนเราจะเข้าแบบเต็มความเสี่ยงเนาะนะครับ จุดนี้ก็เป็นสาเหตุของการเทรดแบบลดความเสี่ยงนะครับ ในสัญญาณ Telegram เนาะ แล้วก็ถ้าใครดูสัญญาณ Classic Divergence เป็นจะเห็นว่านะครับ ใน time frame เล็ก ใน time frame M15 อะไรครับ ใน time frame M30 M15 ตรงนี้เนาะเกิดสัญญาณ Classic Divergence ด้วย เลยเป็นสาเหตุหลักในการที่ลดความเสี่ยงที่ส่งไปใน Telegram นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือราคาติดอยู่ในสัดส่วนย่อนั่นเองนะครับ โอเค ใน time frame H1 เราสามารถเล่นได้อย่างไรบ้างในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะครับ ใน time frame H1 ถ้าถามว่าเทรนปัจจุบันเป็นเทรนอะไร ตอนนี้2สวิงเขาพยายามปรับตัวตีลงนะครับ แต่ว่าเขายังไม่สามารถตีลงได้แบบชัดเจนจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใน time frame H1 ที่จะเห็นได้ชัดเจนก็คือมันจะมีแค่โครงสร้างตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าปรับตัวลงมานะครับ อาจจะมีการลุลงมานิดหน่อยเนาะ ซึ่งสัดส่วน harmonic นะครับใน time frame H1 นะครับที่ไม่เห็นณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ราคานะครับ 70.89 นะครับ 70.89 จะเป็นกรอบราคาล่างเนาะ ซึ่งมันมีโอกาสนะที่ราคาจะทะลุโซน demand ตรงนี้มาได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะรอดูการสร้างโซนก่อนแล้วกันนะครับ ใน time frame H1 ว่าตรงเนี้ยถ้าเขาสร้างเป็น drop base drop แล้วเขาทำลายนะครับ ถ้าสร้างเป็น drop base drop แล้วเขาทำลาย demand zone กรอบสีฟ้าของเราไปได้นะครับ จุดนี้เราอาจจะได้ sell ก่อน 1 รอบเนาะโครงสร้างนี้นะครับทำการ base นะครับ แล้วก็ drop ลงไปปึ้ง แต่ต้องชนะนี่นะครับ ต้องชนะโซนกรอบสีฟ้านะ ปรับตัวขึ้นมานะครับ เราจะเด้ง sell 1 ครั้งแล้วมารอ buy ข้างล่างก็คือ 71.42 นะครับยังคงเป็นกรอบราคาเดิมเนาะหรือว่าถ้าใครนะครับไม่ชอบการเข้าเทรดสัมผัสแรกนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอเป็นภาพ pattern QM ซึ่งวันนี้โครงสร้างหลักๆที่ไม้อยากให้รอนะอยากให้รอเป็นโครงสร้างของ time frame H1 เป็นหลักเพราะว่าเป็นกรอบราคาใหญ่นั่นเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวไม้จะตั้ง alert ราคาไว้ให้นะครับ 71.12 นะครับ 71.21 นะครับ 1 จุดแล้วก็ 70.97 อีก 1 จุดนะครับรอเช็คสัญญาณ divergence นะครับอ่ะโอเค อย่างที่บอกนะครับ เราจะเล่นโครงสร้างของ time frame H1 เพราะฉะนั้นนะครับ time frame ที่เราจะเอาไว้ใช้ confirm เราจะเอา time frame M5 กับ M15 ไว้ใช้ confirm เนาะนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะเกิดโครงสร้างนี้เกิดขึ้นไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณอะไรให้เข้าเทรดเนาะเดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตในเพจนี่แหละครับ จะคอมเมนต์ลงไปในเพจเลยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บางจุดนะครับ จุดไหนที่สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะส่งใน Telegram ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ